สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอรณาพิทยากรศิลป์ ตอนนี้อายุเกือบ หกสิบสาม ปี ปวดเข่าทั้งสองข้าง ปวดนี่คือขึ้นบันไดลงบันไดไม่ได้เลย แม้กระทั่งทางต่างระดับก้าวขาไม่ขึ้นต้องมีที่จับตลอดเวลา ประมาณ สาม ปีได้ จนมีความรู้สึกว่าไม่ไหวละ พอดีลูกสาวนะคะได้อ่านพบว่าท่านอาจารย์ณัฐพลนี่เก่งในเรื่องของกระดูกและข้อมาก ก็เลยตั้งใจมาหาอาจารย์ณัฐพลโดยโดยตรง อาจารย์แนะนำว่าจะผ่าตัดทั้งสองข้าง ด้วยความที่เราทรมานมานาน พอหมอบอกว่าต้องผ่าตัดก็เลยผ่าทั้งสองข้าง ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า พร้อมกันทั้งสองข้างเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอนโรงพยาบาลประมาณ สาม วัน หลังจากผ่าตัดแล้วสอง สองวันเนี่ยนะคะ ได้เดินเลย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเดินได้ กลัวว่ามันจะเจ็บจากแผลผ่าตัด แต่ผลปรากฏว่าไม่ไม่เจ็บเลย ปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะคะ ความทรมานที่เราเคยเจ็บเข่ามากเนี่ยหายไปหมดไม่ไม่เหลือเลย เดินได้อย่างคล่อง ขึ้นบันไดได้ ลงบันไดได้ เดินทางต่างระดับได้ สามารถนั่งขัดสมาธิได้ นั่งพับเพียบได้ ไม่มีอาการปวดแล้วค่ะ ขาที่เคยโก่งตอนตอนปวดเข่าเนี่ย ตอนนี้ก็ขานี่ตรงเลยค่ะ เดินเดินสวยเลยค่ะ ตอนนี้สบายใช้ชีวิตตามปกติเลย อยากขอแนะนำให้ ให้ทุกท่านที่ปวดเข่านะคะ ให้มาพบคุณหมอเพื่อ ให้คุณหมอแนะนำว่า ควรทำอย่างไรหรือต้องผ่าตัด นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการผ่าตัดเลยว่าหลังการผ่าตัดแล้วจะเดินไม่ได้ผลออกมาคือเดินได้สบายมากเลยค่ะท้ายนี้ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์หมอณัฐพลธรรมโชติเป็นอย่างยิ่งเลยที่ ที่ได้แนะนำให้ผ่าตัดเข่าทั้งสองข้าง เพราะมันได้เปลี่ยนชีวิตของเรา เหมือนเราได้เกิดใหม่ ต้องขอขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่ง